สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีมาถึงแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เออ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วหลังจากที่สิบอกว่าตัวบอกก็บ่ได้ตัวนะคะ สัญญากันแล้วกันเนาะและกะ ผ่านมาหลายมือแล้วนะคะสำหรับแนวทางเนาะความฝันนะคะของเซียนส่องนะคะ หลังจากที่เกริ่นไว้ถาม เอฟ ซี ตั้งแต่ ต้นงวดนะคะว่ามีผู้ใดอยากฟังบอนะคะว่าหนูฝันดี เออบาดที่นี่ก็มีแน่บ่มีแน่หั่นละเออก็บ่ได้หลายคนนะคะ บาดที่นี่มื้อก่อนก็ถามอีกนะคะเซียนส่องก็ย้ำเนาะเพราะว่า คือจังที่ว่านะคะบางเทียเนาะที่เซียนส่องเอาแนวทางความฝันเจ้าของเนี่ยมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะ มันกะ อ่าบ่ค่อยเข้าเออ แต่บัดนี้งวดที่หนูบ่เว้าบาดที่นี่หนูเอาไปลงทุนเองบัดนี้หนูบัดถูกจังสินะเออหนูก็เลยว่าอ้าวสิจังใดดีนะคะสิเว้าสู่ฟังดีบ่หรือว่ามีผู้ใดอยากฟังบ่นะคะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กะคอมเมนต์กันเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาหลายนะคะ ว่าอยากฟังนะคะ เดี๋ยวจะพิจารณาเองนะคะ ว่ามันเป็นจังใดเป็นตะคือบ่แม่สิมักนำบ่เดี๋ยวแม่สิตัดสินใจเองดอกว่าซั่นเซียนส่องมีแนวทางหรือว่ามีความฝันฝันดีจังใดฝันว่าจังใดก็มาเว้าสู่กันฟังโลดว่าซั่นเด้เพิ่นวางสิล่ะเซียนส่องก็เลยอ้าวโอเคนะคะจังใดกะคลิปนี้เนาะเป็นในส่วนความฝันของเซียนส่องเองนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะ มีสติในการรับชมรับฟังนะคะหนูก็บ่รู้นะคะว่ามันสิแม่นบ่มันสิถูกบ่สิแม่นเลขโตที่หนูตีหรือสิเป็นโตอื่นนะคะไม่มีใครรู้นะคะหนูบ่รู้แต่ว่าหนูฝันแบบนี้หนูก็จะเว้าสู่ฟังเพราะฉะนั้นผู้ใดเข้ามาแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางความฝันที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเกริ่นไว้ก่อนเดี๋ยวสิมีดราม่าหะนะ เดี๋ยวจะมีผู้บ่มักหนูหั่นละเออมันก็สิว่า ฝันก็บ่แม่นสมมุติเนาะสมมุติว่ามันบ่เข้าอ่ะสมมุติไว้ก่อนก็สิหั่นละเพิ่นก็สิคิดว่าเอ้ยเธอบอกตัวนี้บ่แม่นบ่เป็นหยังมันคือบ่ถือมันคือบ่เข้าหยังสินะเกริ่นไว้ท่าก่อนนะคะให้ตั้งใจฟังถ้าฟังแล้วบ่มักบ่ถูกอกถูกใจหรือว่าบ่เชื่อคิดว่าสิบ่แม่นก็แค่บ่ตามก็แค่นั้นเองเนาะทุกท่านทุกคนที่เข้ามานะคะและก็ที่สำคัญนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากซอยกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนำแน่นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์นี่นะคะก็แค่เป็นการ ให้กำลังใจทางช่องนะคะให้กำลังใจเซียนส่องนะคะดูกันไปให้กำลังใจกันไปนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะคะและกับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดไว้นำเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆนะคะแนวทางเด็ดๆนะคะที่ทางช่องนะคะบ่ว่าจะเป็นเซียนส่องเองหรือบุญนำโชคเองนะคะได้นำมาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งในแต่ละมือนะคะกดไว้กะบ่เสียหายดอกเออสิได้ฟ้าวเข้ามาเบิ่งทันท่วงทีนะคะ เว้าถึงความฝันของหนูนี่นะคะ ฝันสามมื้อแล้วคุณพ่อคุณแม่ ที่จริงถ้าหนูเว้าให้ เอฟ ซี ฟังมื้อวานนี้นะคะคือเมื่อวานนี้ตั้งใจแล้วล่ะว่าจะเว้าสู่ฟังนะคะบาดที่นี่ออกไปธุระนะคะกลับเข้ามาแล้วมันดึกแล้วนะคะมันประมาณ สองสาม ทุ่มแล้วนะคะหนูก็ยันเอาลงไปก็บ่มีไผเห็นนะคะมันบ่แม่นช่วงเวลาที่หนูลงคลิปจังซี่นะเอ่อระบบเพิ่นก็จะบ่ดันคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะบ่เห็นจังซี่นะหนูก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวมื้ออื่นละกันนะคะเดี๋ยวค่อยเอ่อนำเสนอละกันนะคะที่แรกเมื่อวานทาเว้าเมื่อวานนี่สิมีแค่สองฝัน บาดที่นี่มื้อคืนนะคะ ฝันเป็นมื้อที่สามเป็นสามฝันคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจฟังดีๆนะคะจดจาดฟาดยาวเลยนะคะมันหลายนาทีแล้วเราสิถือให้อันเปล่าๆเนาะ คืนแรกนะคะ เอ่อเป็นคืนวันที่สิบเจ็ดเนาะเลขออกวันที่สิบหกสิงหานะคะคืนวันที่สิบหกหันบ่ฝันนะคะมาฝันคืนวันที่สิบเจ็ดคุณพ่อคุณแม่อ่าปกตินี่อ่าหนูจะเป็นคนฝันฝันไปก็อ่าถ้ามันถ้ามันบ่ได้เป็นเรื่องเป็นราวหนูสิจำบ่ได้เออบาดที่นี่คืนนั้นหนูจำได้นะคะก็คือตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังจำความฝันได้อยู่นะคะหนูก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เป็นหยังฉันก็จำได้นะคะเออบอกกับเจ้าของนะคะปกติสิเป็นคนฝันบ่ค่อยตื่นขึ้นมาแล้วจำบ่ได้หั้นนะหนูก็เลยว่าก็เลยทบทวนเบิ่งนะคะเอ้าเป็นหยังคือจำฝันนี้ได้นะคะความฝันก็คือหนูได้ไป อยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะคะเป็นหมู่บ้านที่หนูเคยอยู่นะคะเป็นหมู่บ้านของญาตินี่ละที่เคยไปพักอาศัยที่เคยไปอยู่เนี่ยเออบาที่นี่ เอ่อไปแล้วบัดนี้ คือจังเขามีงานมีกิจกรรมคุณพ่อคุณแม่มีกิจกรรมอยู่ที่สวนสาธารณะของหมู่บ้านแห่งนั้นนะคะ สนุกสนานเลยนะคะเป็นคือจัง เอ่อสิเป็นงานปีใหม่บ่งานสงกรานต์อิหยังสินะที่คนในหมู่บ้านมาร่วมสนุกสนานกันนะคะอยู่ที่ สวนสาธารณะนะคะของหมู่บ้านแห่งนั้นนะคะกะสนุกสนานนุกกระมวลนะคะอยู่กับญาติอยู่กับคนที่เคยเห็นเคยรู้จักกันนี่ละเออกะเล่นนำกันไปกะเฮ็ดกิจกรรมไปก็ถือว่าคนเยอะแล้วก็ในความรู้สึกตอนนั้นก็คือสนุกสนานนะคะมาที่นี่ตื่นขึ้นหนูก็คิดความฝันหั่นละ หนูก็ว่าเออคือจำได้เอ้าคือฝันจังซี่เนาะคือฝันไปเห็นเอ่อหมู่บ้านนั่นนะคะที่แรกก็บ่ได้บ่ได้จับใจความบ่ได้จับตัวเลขอิหยังปานใดแต่ว่าจำได้แค่ว่าเจ้าของจำความฝันได้เนาะ บาดที่นี่ ผ่านมาอ่าสองมือมือหนึ่งนะคะคืนถัดมาน่ะบ่ฝัน มาฝันคืนถัดมาอีกนะคะหนูฝันวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบแปดไม่ฝันนะคะมาฝันอีกที่คือคืนวันที่สิบเก้านะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ฝันอีกนะคะอ่าเอาเว้าเว้ายังบ่แล้วนะคะ วันที่สิบแปดเออ ฝันสิบเจ็ดแล้วมันบอวันที่สิบแปดหนูก็เลย ลงคลิปไปนี่ละเออ เอฟ ซี ก็เลยคอมเมนต์มา เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า งวดนี้สัญจรว่าสั่นเอองวดนี้สัญจรสัญจรร้อยเอ็ดว่าสั่นเพิ่นก็คอมเมนต์กันบอกกันในในใต้คลิปดูหั่นละหนูก็เลยอ่านคอมเมนต์เสร็จปุ๊บ หนูก็เลยคิดได้ร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะก็เลยคิดความฝันที่เจ้าของฝันคืนแรกค่ะนะเออ มันเชื่อมโยงกันคุณพ่อคุณแม่ เชื่อมโยงแบบใดติบอก หมู่บ้านนั่นนะคะหมู่บ้านที่หนูไปในฝันน่ะ มันชื่อหมู่บ้านว่าพฤกษาสิบเอ็ดอ่า ชื่อหมู่บ้านชื่อว่าพฤกษาสิบเอ็ดนะคะแล้ววันนี้หนูก็เลยมาเห็นคอมเมนต์นะคะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่างวดนี้เป็นหวยสัญจร สัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดว่าสั่น หนูอ่านปุ๊บมันก็เลยติ้งขึ้นมาปั๊บเฮ้ยว่าสั่นอ่าในใจในใจหนูหันนะว่าแบบเอ้า เอ๊ะมันสิเกี่ยวของเกี่ยวเชื่อมโยงกันบ่ว่าสั่นในในความรู้สึกเจ้าของหันนะหันละก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าถาม เอฟ ซี ว่าอยากฟังบ่หนูสิเว้าสู่ฟังมันคือทรงคืออยู่มันคือเข้ากันแท้นะคะสำหรับการสัญจรอ่า จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเออแล้วหนูไปฝันเนี่ยฝันถือว่าเป็นฝันต่องวดเนี่ยฝันเกี่ยวกับหมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดเนี่ยมันสิเป็นไปได้บ่หนูก็เลยมีความว่าอยากจะมาเว้าอยากสิมาคุยให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่า เออมันมันทรงคืออยู่ดิอีหยังจังซี่นะคะหนูก็เลยว่าเลยถามไปแล้วว่ามีไผอยากฟังบ่อะล่ะอ้าว ต่อมานะคะฝันคืนที่สองนะคะฝันคืนที่สองคือฝันคืนวันที่สิบเก้าสิงหานะคะฝันวันเว้นวันก็ว่าได้ <laughs> ฝันคืนวันที่สิบเก้าสิงหานะคะ คืนนั้นฝันว่าได้ขี่รถคันหนึ่ง ได้ขับมันไหมได้ขับรถคันหนึ่งแต่รถคันนั้นบ่แม่นรถในครอบครัวหนูนะคะไม่ใช่รถที่ขับอยู่ทุกวันและก็บ่แม่นรถที่อยู่ในเฮียนนะคะบ่แม่นจักคันเลยแต่รถคันนั้นมันเป็นรถของญาติอ่ะมีอยู่จริงนะคะรถคันนั้นมีอยู่จริงแต่ไม่ใช่รถที่หนูขับประจำและก็บ่แม่นรถที่หนูขี่อยู่เรื่อยๆที่ประจำเนี่ย แล้วประเด็นคือบ่เคยความเป็นจริงแล้วนะหนูบ่เคยขับรถคันนี้เลยนะคะแต่รถคันนี้มีอยู่จริงนะคะเป็นรถของญาติแต่ความเป็นจริงคือหนูบ่เคยขับนะคะแต่คืนวันที่สิบเก้า หนูขับมันอยู่เบิดคืนคุณพ่อคุณแม่จักขับไปไส ขี่ขับอยู่เบิดคืนคือขับจนเมื่อยเลยนะคะ ขับรถคันนี้แบบอีหยังวะในในใจในฝันยังคิดอยู่แล้วสิไปไสวะแล้วเฮาสิไปไสยังสินะยังถามเจ้าของแต่ก็คือขับขับยังไม่พอนะคะหนูยังได้ทำความสะอาดเขาก็คือว่าอ่าหนูสิเป็นแบบว่า ถ้าขี้ฝุ่นมันอยู่พื้นจังซี่หนูก็สิเอาไปสั่นหรือว่ามีฝุ่นอิหยังสินะรถคันนั้นในฝันความรู้สึกว่าอุ้ยคือหกแท้อิหยังเสียหนูก็เลยขับไปกลางทางแล้วหนูก็เลยจอดจอดแล้วบัดนี้หนูก็เลยทำความสะอาดก็คือสั่นขี้ฝุ่นนำพื้นอ่ะพื้นพรมนะสั่นแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำนะคะไปเช็ดรถอ่ะทำความสะอาดภายในหั่นนะเออ พอทำความสะอาดเสร็จทำความสะอาดก็โดนเติบนะคะขับต่ออีกคุณพ่อคุณแม่เออขับต่ออีกเกือบแม่นเบิดคืนจนเมื่อยตื่นขึ้นมาจนเมื่อยนะคะตื่นขึ้นมาก็ไม่คิดอีกเอ้า บ่เคยขับแต่เป็นหยังคือฝันว่าได้ขับ บาดที่นี่ เอฟ ซี ที่ถามเขามาว่าป้ายทะเบียนหยังหนูกำลังสิเว้าสู่ฟัง <laughs> ป้ายทะเบียนรถคันนี้นะคะ สี่เก้าหนึ่งสองเออ บาดที่นี่ป้ายทะเบียนสี่เก้าหนึ่งสองบาดที่ คิดไปคิดมาอ้าวมันก็คือบ่เข้ากับฝันแหละ แต่บัดนี้สิคิดไปคิดมาอีกถ้าสิตีให้มันเชื่อมโยงถ้าสิตีให้มันเข้ากันอีก ลดดิ มันสิลดบ่อ่ะนะ เออคือสิเป็นหนึ่งหนึ่งอีกจังสินะเอาบาดนี่เออเว้าไปค่าสิตีให้มันเข้ากันนะความหมายหนูว่านะอืมขี่รถแล้วบัดนี้คำว่ารถเนี่ยมันควรจะลดไหมลดแต้มลงบ่หยังสินะแต่ว่าก็บ่รู้ดอกว่ามันสิเป็นจังใดนะคะนี่คือฝันคืนที่สองนะคะฝันได้ขี่รถคันนี้อยู่เบิดคืนทำความสะอาดพร้อมขี่อยู่นั่นจนเมื่อยนะคะป้ายทะเบียนสี่เก้าหนึ่งสองนะคะ บาทที่นี้ เมื่อคืนนี้นะคะ ที่แรกค่ะละว่าสิเว้าสู่ฟังตั้งแต่เมื่อวานบานนี้บ่ได้เว้าบัดนี้ก็เลยยังเมื่อคืนนะคะก็เลยอธิษฐานมุมมุมมุมมิมอยู่ในใจเจ้าของว่า โอ้ยบ่ได้เว้านี่อะลองมันก็น่าสิฝันย้ำอีกบ่หั่นนะหามันฝันย้ำอีกสิได้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังอีกเพราะว่าตั้งใจสิมาเว้าความฝันอยู่แล้วเนาะมันมีแค่สองฝันหั่นนะ บัดนี้หนูก็เลยว่าเออ ถ้าเลขที่คิดมันสิแม่นหรือมันสิถูกอิหยังก็ให้หนูได้กินหยังแซ่บๆแหน่เด้อว่าซั่นขอให้หนูได้ได้อีหยังแหน่ได้กินหยังแซ่บๆแหน่ว่าซั่น บาดที่นี้เมื่อคืนนะคะ หนูก็เลยฝัน ฝันว่าได้กิน เดี๋ยวเออแล้วสิเว้ารถเอาเดี๋ยวขอพักเบรกโฆษณาก่อนคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เลยจะถือให้นะคะพักก่อนหนูเมียนะคะผู้ใดสนใจส่วนครีมหน้าใสนะคะฝากไว้แน่นะคะเพชรคือจังในโทรทัศน์คุณพ่อคุณแม่พอมันเป็นจุดค่ายแม็กแล้วนะคะเฮาเขาก็สิตัดโฆษณาปั๊บโหลดนะคะอันนี้คือการขอเลียนแบบแน่นะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำหน้าบ่ซอบ่ใสนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้า แก่กว่าวัยนะคะบ่มีความชุ่มชื่นนะคะ แต่งหน้าบ่ติดนะคะ หรือว่าเป็นหน้าเศร้าๆเงาๆซ้อยๆทั้งๆที่ก็บ่ได้ทุกข์บ่ได้มีความทุกข์ยากอีหยังอยู่ในใจนะคะ แต่หน้ามันเศร้าไปเองนะคะ แนะนำตัวนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ครีมหน้าใสของเรานะคะ ใช้แค่กลางคืนเท่านั้น ถ้าง่ายๆนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ตอนกลางคืนโบกเข้าไปเยอะๆนะคะ ผู้ใดอยากงามให้โบกหลายๆ ผู้ใดอยากงามเร็วนะให้โบกหลายๆฝ่าวใส่เร็วๆนะคะ แต่ถ้าผู้ใดอยากประหยัดอยากเอ่ออยากงามอยู่แต่ว่าก็ใส่เวลาแนงสินะก็ทาบางๆก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปปรับใช้เลยนะคะ ติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ข้างล่างนี่นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ add ไลน์ใครสนใจก็ add ไลน์มาแล้วทิ้งข้อความไว้นะคะ ว่าสนใจครีมหน้าใสวางสิ เออ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปตอบ แต่ถ้าบ่มั่นใจย่านทักมาแล้วบ่แม่นเซียนส่องให้โทรมาถามก่อนก็ได้ ฟังเสียงกันก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าสั่งกับหนูบ่มีปลายทางนะคะ แต่รับประกันได้ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่อโอนอแล้วนะคะ รอของแค่สองมือนะคะ ได้รับของที่หน้าบ้านแน่นอนฝากไว้ด้วยนะคะ เอาวนกลับมานะคะ ถือค่ายก็ย่อมละเออก็ต้องแน่จักหน่อยนะคะ ถ้าว่าก็สิบ่มีรายได้นะคะ โอเคนะคะ มื้อคืนนี้ต่อกันเลยคุณพ่อคุณแม่ เมื่อคืนนี้นะคะหนูก็บอกว่าถ้าเลขสิแม่นถ้าเลขสิเข้าเนาะที่จริงหนูกะสารภาพหั่นละว่าหนูมักเลขหนึ่งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี กับพ่อเจฮูหนูตามมาหลายงวดแล้วนะคะ บาดที่นี้เมื่อคืนนี้ก็เลยฝัน ขอให้ฝันได้กินแนวแซ่บขอให้ได้อีหยังแน่เด้อว่าซั่นหนูฝันว่าหนูได้กินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มว่าซั่นคุณบอกคุณแม่ หนูก็เลยแฮงมั่นใจ เอ้า มันเป็นหยังล่ะจำนี่มันกันนี่สมบ่เซียนส่องแม่นค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเป็นอีหยังที่หนูมักแล้วก็หนูแซ่บตลอดเวลาที่หนูกิน หนูก็เลยรู้สึกว่าเว้ยบ่แม่นเลขมันสิถือสิแม่นแล้วบ่ซั่นดิเออ แล้วก็กินแล้วแล้วในฝันแซ่บอีหลีนะคะ เป็นแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มที่กินอยู่หน้าซื่อเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่ในสมัยตะกี้ที่เฮาดำไร่ดำนาเกี่ยวขอเกี่ยวข้าวนะแต่ว่าคันได้กินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่มันแซ่บแซ่บโลดที่จริงก็บ่ได้ใส่หยังพิเศษมากมายนะคะเฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบนาๆเลย แต่ว่ามันแซ่บในฝันก็ยังแซ่บอยู่นะคะ ความเป็นจริงกินยามใดก็แซ่บนะคะ ในฝันก็แซ่บคือกัน หนูก็เลยคิดว่า เอ๊ะหรือว่าคำอธิษฐานเฮามันเป็นจริง หรือที่จริงแล้วหนูแค่หิวข้าว <laughs> เอา เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ งวดนี้หนูจะขอเขียนตัวเลขไว้แน่แน่แล้วกันเนาะ เพื่อแบบ ให้ เอฟ ซี เอ่ออาจจะฟังบ่ทันมันมีตัวเลขหยังแน่นะคะกะเดี๋ยวจะเขียนแล้วก็ให้แคปไว้ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นซอยกันถ้ามักนำหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่จะตีเป็นตัวใดกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะแต่เซียนส่องรู้สึกว่าสามฝันนี่นะคะก็คือสองฝันแรกก็คือมีตัวเลขชัดเจนเลยนะคะที่เฮาสิสามารถตีเป็นตัวเลขได้เนาะแต่ว่าฝันที่สามนี่ก็คือจังที่ว่าหนูอธิษฐานนะคะว่าถ้าเกิดว่าเลขที่คิดไว้หรือเลขที่หนูมักนี่มันสิแม่นที่ทรงสิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่มันสิแม่นมันสิถือก็ขอให้หนูได้กินหยังแซ่บๆหรือได้อีหยังได้สิ่งของได้อีหยังแน่เด้อนะคะก็คืออธิษฐานอยู่ในใจซื่อนะคะผลปรากฏว่าได้กินแกงหน่อไม้ส้มแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บบ่ว่าแล้วน้ำลายไหลอยู่ <laughs> เอ้าฝันเซียนส่องเด้อจ้ะอันนี้ความฝันเด้อจักสิแม่นบ่แม่นดอกฝันเซียนส่องเพราะว่าสัญอ่าสัญญากับ เอฟ ซี บ่แม่นสัญญาดอกกะเว้ากับ เอฟ ซี ถามกันมาหลายมื้อแล้วนะคะก็บ่ได้เว้าสู่ฟังจักเทื่อนะคะก็เลยมื้อนี้ก็เลยเอ้าจังใดก็ต้องได้นำเสนอแล้วล่ะบางคนก็อาจสิรอคอยก็ได้นะคะฝันแรกนะคะอ่าอยู่หมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดนะคะฝันว่าได้ไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะอยู่หมู่บ้านเขียนเต็มๆเลยก็กันหมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดนะคะในฝันก็คือหนูอยู่แค่สนามหญ้านะคะสนามอ่าร่วมนะคะบ่ได้เข้าไปอยู่บ่ได้ไปมีกิจกรรมอยู่ในเฮียนนะคะหนูก็เลยสิบ่เว้าถึงบ้านเลขที่เด้อคุณพ่อคุณแม่ก็คือหมู่บ้านนั้นมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะก็คือทุกหมู่บ้านเนี่ยเขาเอิ้นหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดนะคะหนูก็สิเอาแค่ตรงนั้นเนาะฝันสองนะคะขับรถคันนี้เบิดคืนนะคะป้ายทะเบียนสี่เก้าหนึ่งสองเนาะอ่าส่วนฝันสามนี่บ่มีตัวเลขนะคะฝันว่าได้กินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะก็เลยสิบ่ได้เขียนตัวเลขเนาะเอาลองเบิ่งเด้อนะคะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าจังใดเป็นตาเป็นไปได้บ่หรือมันสิออกแต่ว่าส่วนใหญ่นะคะที่มีผู้ใดฝันว่าได้ขี่รถเนี่ยผู้ผู้อื่นเนาะที่บ่แม่นหนูนะคะหมายถึงว่าเท่าที่เคยสัมผัสหรือเคยได้ยินมานะคะมันกันแทบบ่พลาดนะคะสำหรับเอ่อเลขทะเบียนทะเบียนรถคันที่ขี่อยู่เบิดคืนหั่นนะแฮงว่าขี่อยู่เบิดคืนนี่แฮงคักนะคะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะหนูก็สิติดไว้นี่ละตามนี่ละคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าฝันได้เองเนาะสิไปซื้อตัวอื่นก็จักสิว่าจังไดนะคะ เอฟ ซี กะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะตัวใดเป็นแต่คือบ่นะคะเออตัวนี้มันคืออยู่ลูกคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่นะคะเออสิได้ใส่หนักกว่าหมู่หั่นนะเออเอาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ นี่ตัวเลขความฝันนะคะ ฝันยาวแน่นะคะ หลายอันหลายอย่างมันมีสามฝันนะคะ แล้วก็เป็นความฝันที่ถ้าเว้าบ่หมดบ่ละเอียดนะคะก็อาจจะผิดเพี้ยนไปก็เลยต้องคุยกันยาวเหยียดนิดนึงนะคะเนาะเอาชัดเจนแล้วนะคะ เดี๋ยวจังใดถ้าเกิดว่าใกล้มือเข้าไปมือเข้าไปแล้วเซียนส่องมีฝันเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าไปฝันย้ำใน เลขชุดนี้หรืออีหยังจังใดนะคะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตสู่ฟังอีกรอบนึงนะคะ จังใดคลิปนี้กะขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะที่เขามารับชมรับฟังนะคะนั่งฟังเซียนส่องเว้าตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อาจสิแวะไปขายของแน่นะคะ อาจสิซูนให้เซียนส่องแน่ แต่ว่ากับบ่ได้คอมเมนต์มาด่ากะขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ <laughs> อ่ะคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจังใดคลิปหน้านะคะพ้อกันอีกสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยเนาะมื้อนี้ก็ยังบ่เบิดนะคะสิพยายามนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ครบนะคะ คลิปนี้นะคะ จบไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ